อ่ากลับมากับเจ้า Perfect Xecter นะฮะ ขอโทษครับคลิปที่แล้วผมลืมไปนะ ก็ ลืมรีวิวเกี่ยวกับนะ เจ้า ซอสโหมดของ เอ่อตัวซาซอสนะครับ ผมลืมเพราะว่าผมพอเป็นผมเป็น ไปใช้เดเอ่อเรียกว่าอะไรวะเดรกเนี่ยผมก็ข้ามเลยใช่ไหมอ่า เปลี่ยนโหมดครับ น่าเห็นไหมครับเสียงเป็นงี้ ปิดฮะแล้วเปิดใหม่ครับ นะ ต้องขออภัยนะครับมันเก่าแล้ว นะ ฟังครับ อันนี้ผมถอดหูฟังออกนะฮะเสียงก็จะเข้า ผมลืมบอกไปเลยครับไอ้ตรงขีดๆเนี่ยฮะในกล้องเนี่ยครับคือลำโพงนะฮะส่วนน็อตส่วนอื่นเขาไม่ต้องมาสนใจครับแต่ว่าผมชื่นชมนะฮะ ตรงนี้ลายค่อนข้างสวยเนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะแข็งๆเลย นะลายเนี่ยสวยใช้ได้นะฮะแต่ว่าฝุ่นเกาะ นะฮะกดบ่อยๆก็เป็นนี้เหมือนกันครับ กดนะฮะ ใช้ไม่ตายครับ จะเป็น Hyper Slash นะฮะเสียงนี้ก็จะค่อนข้างหนักแน่นนะก็ เนี่ยเปลี่ยนกันโหมดก็ นะ ของเก่าแล้วครับก็นะ คือ ลืมบอกไปอย่างครับถ้าเกิดว่าใครติดตามในซีรีส์นะครับ ตัว Xecter ที่ติดอยู่กับเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นซาซอส ซาบีหรือแม้แต่เดรกเนี่ย ที่ก็สีจะเหมือนกับในซีรีส์เลยครับแต่ถ้าเกิดว่า ซื้อเป็นเด็ก Xecter ใช่ไหมฮะ เด็ก Xecter เนี่ยตัวตัวของแมงแมลงปอเนี่ยจะมีสีเอ่อเขาเรียกว่าไงฟ้าอ่อนอมเทาสีไม่ใช่ดิฟ้าอ่อนลายเทานะฮะแต่ของผมเนี่ยจะเป็นสี สีอย่างนี้เลยครับเนี่ยฮะสีอย่างนี้เลยนะแล้วก็ จะไม่มีสีเทานะจะเป็นสีฟ้าทั้งตัวจะมีสีเทาก็จะมีสีเทาก็แต่ตรงที่เป็นตาของแมลงปอนะฮะที่เป็นด้ามปืนนะ ส่วนเจ้า The Beast Sector นะฮะคนที่ซื้อ The Beast Sector มาเนี่ยจะรู้เลยว่าจะเป็นสีเอ่อ จะเป็นสีจะตัวเนี่ยตรงหัวจะมีสีแดงครับตาเป็นสีออกเทาๆนะ ตัวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็จะมีลายสี เทาสวยๆนะฮะ แต่ของผมเนี่ยจะเป็นลายผึ้งเลยครับคือหัวเนี่ยเป็นเป็นหัวผึ้งเลยฮะเป็นหัวลายสีผึ้งเลยแล้วตัวก็เป็นสีเหลืองเหลืองดำนะฮะส่วนของเจ้านี่นะ ตัวของอ่า ชื่ออะไรวะลืมอีกละซาซอส Xecter นะฮะใครที่มีเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวซาซอสเนี่ยจะเป็นสีม่วงสลับกับเทาแล้วก็มีสีดำปนนิดๆนะฮะส่วนตาก็จะเป็นสีแดงนะแต่ของผมเนี่ย จะเป็นสีม่วงทั้งตัวเลยครับจะมีเป็นสีเทาก็แค่ตรงปลายหางแล้วก็ตาเป็นสีแดงนะฮะโอเคครับหากคุณชอบใครมีอะไรวิดีโอนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะบ๊ายบาย